อีกหนึ่งมาตรการในการป้องกันโควิดสำหรับการเป็นผู้ประกาศเป็นอย่างไรไปติดตามชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพูดได้พูดดีนะคะ กับเทคนิคการพูดแล้วก็การฝึกเป็นพิธีกรแบบง่ายๆ by So New ค่ะ อย่างที่นิวบอกไว้นะคะ อีกหนึ่งมาตรการนะคะสำหรับคนที่เป็นผู้ประกาศนะคะ ในการที่จะป้องกันโควิด แล้วก็ยับยั้งการระบาดของโควิดนะคะ นั่นก็คือนี่แหละค่ะ การใส่แมสแบบนี้ค่ะ อันนี้ถือว่าเป็นสัปดาห์ที่สองนะคะของการใส่แมสอ่านข่าว เชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนนะคะ เวลาที่ดูหน้าจอทีวีเนาะก็จะเห็นว่าตอนนี้ผู้ประกาศพิธีกรต่างๆเนี่ยก็จะหันมาใส่แมสในการอ่านข่าวกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว ก่อนหน้านี้ค่ะก่อนที่จะเป็นช่วงโควิดระบาดเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นเพียง face shield เนาะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะจะบอกว่า face shield เนี่ยมันไม่สามารถที่จะกันเชื้อโควิดหรือว่าละอองน้ำลายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะดังนั้นเนี่ยการใส่แมสจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดค่ะ ดังนั้นสิ่งที่เป็นอีกหนึ่งมาตรการที่นิวใช้เนี่ยก็คือการใส่แมสอ่านข่าว แต่ว่าปัญหาแล้วก็อุปสรรคของการใส่แมสอ่านข่าวนั้นก็คือหายใจยากขึ้นนะคะ หายใจยากขึ้นแล้วก็ถ้าเป็นการอ่านข่าวที่ยาวๆเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยเหนื่อยมากขึ้น ดังนั้นนะคะเทคนิคที่นิวนำมาใช้ก็คือ การเว้นวรรคอ่านข่าว โดยอ่านให้เป็นจังหวะที่ช้าลงกว่าปกติ อันนี้ก็จะช่วยให้การอ่านข่าวเนี่ยทำได้ง่ายขึ้นภายใต้การสวมแมสแบบนี้นะคะ ก็สำหรับใครที่เป็นผู้ประกาศหรือว่าลองจะต้องไปพูดตามงานต่างๆ แล้วต้องมีการใส่แมสแบบนี้นะคะ ก็ลองนำเทคนิคนี้ไปใช้ดูนะคะ มีการเว้นวรรคแล้วก็ใช้จังหวะอ่านที่ช้าลงกว่าเมื่อก่อน อันนี้ก็จะทำให้เราเหนื่อยน้อยลงนะคะ จากการใส่แมสนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ นิวมองว่ามันเป็นเหมือนแบบข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับการใส่แมสอ่านข่าวนะคะ แบบต้นคลิปที่นิวให้ดูอะเนาะนั่นก็คือเวลาเราแต่งหน้าเนี่ยเราแต่งแค่ข้างบนเนี้ย ส่วนข้างล่าง จะเห็นว่าไม่ได้ทาลิปอะไรทั้งสิ้นนะคะ บางครั้งก็คือแค่ทารองพื้นทั่วหน้าเนาะแล้วก็โปะแป้งเบาๆ แต่เราจะไปเน้นตรงช่วงตาช่วงคิ้วมากกว่านะคะ เพราะว่าพอเราปิดแมสแล้วเนี่ย มันก็จะไม่เห็นอะไรแล้ว ก็จะเห็นแต่ช่วงนี้นะคะ ดังนั้นนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อดีละกันสำหรับการใส่แมสอ่านข่าวนะคะ ก็ช่วงนี้มันเป็นช่วงวิกฤตจริงๆเนาะทุกคนก็น่าจะทราบข่าวอยู่ ยอดของผู้ติดเชื้อยอดของผู้เสียชีวิตมัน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 มากขึ้นกว่ารอบแรกอะดังนั้นช่วงนี้ก็อยากให้ทุกคนระมัดระวังนะคะ ดูแลตัวเองให้ดี เพื่อที่ว่าคนที่อยู่รอบข้างเราก็จะได้ปลอดภัยด้วยนะคะ ยอดการติดเชื้อหลักๆตอนนี้ก็คือการติดเชื้อจากที่ คนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยนำไปติดกับคนในครอบครัว ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพใดนะคะ ไปที่ไหนอยู่ที่ไหน save ตัวเองให้ดีนะคะ ใส่แมสล้างมือบ่อยๆ ใช้เจลแอลกอฮอล์หรือสเปรย์ก็ได้นะคะ เว้นระยะห่างนะคะ แล้วก็ไม่พยายามทำตัวให้ไปอยู่ในที่เสี่ยง อันนี้ก็จะทำให้เราปลอดภัยจากโควิด และที่สำคัญค่ะ คนที่บ้านเนาะ ลูกก็ดี คุณพ่อคุณแม่ก็ดีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะปลอดภัยด้วย เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้ทุกสาขาอาชีพค่ะ เชื่อว่าถ้าเราปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด ไม่ต้องเอาเป็นมาตรการใครหรอก ตาม ข้อปฏิบัติที่เราตั้งไว้ว่าเราจะต้องดูแลรักษาสุขภาพและเชื่อว่าจะทำให้เราผ่าวิกฤตครั้งนี้ไปได้อย่างแน่นอนนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะจากช่องพูดได้พูดดีค่ะ เอาเป็นว่าช่วงนี้ก็นะคะมาให้กำลังใจกันเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดว่านิวมีเทคนิคต่างๆ อะไรแบบไหนเนี่ยก็จะมานำมาลงในช่องนี้ให้นะคะ ขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามนะคะ น้อมรับทุกคำแนะนำนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพูดได้พูดดีด้วยนะคะสำหรับวันนี้นิวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนปลอดภัยมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ ไม่เป็นโควิดค่ะ บ๊ายบาย